เช่า Mustang ไฟฟ้าไปสระบุรีกัน
ไปเลย
สวัสดีค่ะปังค่ะอายค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
พวกเรา EV Girls วันนี้นะคะ
ใช่
เราจะขับ Ford Mustang Mach-E ไปกันที่สระบุรีกัน
เย้ ได้ออกต่างจังหวัดอีกแล้ว
จริงๆ เราเคยขับคันนี้กันแล้วเนอะแต่ว่าตอนนั้นอ่ะเป็นที่ในโชว์รูมไงขับวนไปวนมา วันนี้เราจะมาขับไกลๆกัน
ออกท้องถนนจริง แล้วก็วิ่งไกลไปประมาณถึง100 โลไหม
นี่ประมาณ 106 โล
ใช่ วันนี้เราจะไปกันที่นาวนา ซึ่งที่เนี่ยเราเคยไปแคมปิ้งนอนในรถกันแล้วครั้งหนึ่ง
ถูก คันนี้นะคะเป็นรุ่น Extended Range นะคะ วิ่งไกล 538 กิโลแบบ WLTP เลย
แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่เราชาร์จในปั๊มชาร์จเต็ม 100% เขาขึ้นที่หน้าจอว่าวิ่งได้ 416 กิโลเมตร ซึ่งอันเนี้ยมันน่าจะเป็นเพราะว่าคันนี้เป็นของ EVme แล้วก็มีคนเช่าไปทดลองขับอะไรเงี้ยหลายๆคน เท้ามันก็อาจจะไม่เหมือนกัน รถมันก็เลยวิ่งได้ระยะทางที่น้อยลง
อย่างที่พี่ปังบอกนะคะว่าคันนี้เรายืมมาจาก EVme EVme นะคะเขาจะมีให้ยืมแบบทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวเลย
ใช่ อย่างระยะสั้นเนี่ยก็คือยืมได้ตั้งแต่ 3 วันเริ่มต้น แล้วก็หรือจะแบบสักวีคนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ก็เป็น 3 วัน 7 วัน คือใครอยากใช้รถยนต์ไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน แต่ว่าอยากลองก่อนสักปีนึงแบบยาวๆ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าประกัน ไม่ต้องเสียค่า maintenance ต่างๆเนี่ย ก็มาเช่าขับกับ
ใช่
EVme ได้
เพราะว่าแบบบางทีอ่ะเราอาจจะยังกังวลเรื่องแบบการชาร์จไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรายืมมาสักปีนึงอ่ะก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยรถยนต์ไฟฟ้าเหมาะกับเราจริงๆเปล่าวะอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วถ้าชอบเราก็ค่อยไปเลือกคันที่เราถูกใจก็ได้
นอกจากเช่ารถแล้วนะคะในแอป EVme ก็ยังมีแบบสถานีชาร์จให้เราดูด้วยว่าเฮ้ยตรงไหนมีจุดชาร์จรถบ้าง
ใช่ ก็คือโหลดมาแอปเดียวได้ทั้งเช่าได้ทั้งดูสถานีชาร์จเลย ส่วนเรื่องค่าเช่าถ้าใครกังวลว่าแบบเอ้ยซื้อรถมันจะคุ้มกว่าหรือเปล่า อันเนี้ยเราบอกเลยว่ายิ่งเช่าระยะยาวยิ่งได้ราคาที่ถูกลง
สมมติ Ford Mustang Mach-E ที่เรายืมมาวันนี้นะคะ ก็คือถ้า 3 วันเนี่ยจะอยู่ที่ 24,499 บาท 1 วีคนะคะ 36,099 บาท
อย่าง Ford Mustang Mach-E คือเขาไม่ได้นำเข้ามาขายเองเนาะ เราเคยไปดูที่โชว์รูม คันนึงจะอยู่ที่ประมาณ 4 ล้านต้นๆ 4 ล้านกลางๆ ก็คือประหยัดไปเยอะเลยอะ
แล้วก็ที่เรายืมคันนี้นะคะ เพราะว่าเขาได้รางวัลรถอเนกประสงค์แห่งปี 2021 ด้วย
เป็นรถมีรางวัล แล้วเราก็อยากได้คันนี้ตั้งแต่ตอนที่เราไปดูที่ Grey Motor แล้ว เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเท่อะแล้วมันก็แรเราไม่ค่อยเห็นใครขับตามท้องถนน
ใช่
แล้วพอมาขับจริงๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีนะ แบบช่วงล่างมันนุ่มมันแล้วก็เบาะดีไหม
เบาะมันแน่นๆนะ แต่มันไม่แข็งอะคือมันเหมือนอัดอะไรอะนุ่นเนาะ <laughs>
มันแน่นมันแน่นแต่มันสบาย
ใช่ feeling การขับขี่เป็นไงคะเจ๊
feeling การขับขี่คันนี้แว็บแรกเลยนะ เข้ามานั่งรู้สึกว่าใหญ่มาก คือปกติเราขับ Aether ไซส์มันพอๆกันอยู่แล้วใช่ปะแต่ด้วยความที่
อ่าฮะ
Aether ข้างหน้ามันลาดลง แต่คันนี้ข้างหน้ามันยกสูงขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่าหน้ามันยาวมากเลยแอบกะยากนิดนึง แต่ว่าพอขับมาสักพักหนึ่งก็เริ่มชิน ก็รู้สึกว่าโอเค ทัศนวิสัยโอเค กระจกมองหลังดี กระจกมองข้างก็ปกติ ก็คือทัศนวิสัยรอบคันเนี่ยสามารถมองได้ปกติ ส่วนเรื่อง feeling การขับขี่อันนี้ถือว่าทำได้ดีเลย เพราะว่ามันมีความนุ่ม มันมีความสปอร์ตแบบช่วงล่างดี ช่วงล่างนั่งสบาย แต่เวลาออกตัวก็สามารถพุ่งไปได้เหมือนกันแบบเร่งแซงได้แบบดีเลยอะ่ะ สามารถเปิด one pedal ได้หรือว่าจะปิดก็ได้ถ้าใครอยากขับให้ feel แบบรถสันดาปเนาะ โหมดการขับขี่คันนี้มี 3 โหมดก็คือมี Whisper อันนี้จะเป็นแบบนุ่มนวล ถ้าเทียบกับรถทั่วไปก็คือ feel แบบ Eco อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขับนุ่มๆหน่อย
เออ
แล้วก็อันเนี้ยตอนที่เราขับอยู่ตอนนี้เป็นโหมด Active Active ก็คือเหมือน normal ทั่วไป ขับไปมันก็จะมีความแบบว่าคันเร่งโอเคปกติอะคืออยู่ในโหมดปกตินั่นแหละ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ความแรงมากขึ้น อยากได้ความแบบสปอร์ตมากขึ้น ก็คือจะต้องเป็นโหมด Untamed Untamed มันเนี่ยก็คือเหมือนโหมดสปอร์ตในคันอื่นๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราลอง Untamed กันหน่อยเรายังไม่ได้ลอง เฮ้ย
มาเลยปะ
แค่ เปลี่ยนโหมดนะ ปังค้างเท้าตรงที่คันเร่งไว้เท่าเดิม แต่แค่เปลี่ยนโหมดอะรู้สึกเลยว่ารถไหลเร็วขึ้น
มันพุ่งกว่าเดิม
ใช่ คือเท้าไม่ได้เหยียบเพิ่มด้วยนะ เมื่อกี้มันแบบพุ่งเลยอะเราลอง whisper ดิหน่วงไหม อืดเลยรู้สึกปะ อันนี้เท้าพี่อยู่เท่าเดิม
เออรู้สึก
คนนั่งก็รู้สึกเห็นไหม ทุกโหมดต่างกันอย่างชัดเจนเลยใน3โหมดนี้
แต่เอาจริงไอชอบเสียงสังเคราะห์ของคันนี้นะ
มันมีความแบบออกตัวแรง
มัน มันเป็นเสียงที่เพราะอ่ะมันเหมือนแบบ relate กับความเร็วที่เราขับจริงๆอ่ะ
ถ้าใครนึกเสียงไม่ออกนะคะ ให้นึกถึงเวลาเราดูหนังไซไฟแล้วเขาจะออกยานอวกาศอะ
อือหือ อืม
จังหวะเร่งยานมันจะแบบ อย่างเงี้ย มันเป็นเสียง feel นั้น มันจะไม่ได้แบบบื้นบื้นเหมือนรถยนต์
0 ถึง 100ของคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 5.1 วินาทีแรงม้าจะอยู่ที่ 351 ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ 580 นิวตันเมตรแรงไม่เบานะจ๊ะ
แรงค่ะ เมื่อกี้ลองเร่งแซงแล้วก็เอาเรื่องเลย คนนั่งหลังเป็นไงคะ อันนี้เป็นช่างภาพกับโปรดิวเซอร์ของเราเองนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
นั่งสบายมากครับ
ช่างภาพเป็นไงคะ ช่างภาพ
รู้สึกว่ารถมันสูงๆดูลอยๆแบบมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันดูคล่องตัวทั้งที่รถมันใหญ่อ่ะ
เหมือนเราลอยไปได้อย่างงี้ ส่วนระบบความปลอดภัยคันนี้ให้มาแบบจัดเต็มมาก
ใช่ Blind Spot มี Lane Keep มีนะคะทุกคนกันชนด้านหน้ามีกล้องรอบคันมีคือทุกอย่างที่แบบเรื่องความปลอดภัยอะครบ
ใช่ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยนะ แบบว่าเราสามารถปรับตั้งความเร็วตามคันหน้าได้ ขับมาสักพักแล้วรู้สึกว่าตอนแรกเลยนะที่ขับมาแบบออกจากที่จอดรถมารู้สึกว่าพวงมาลัยมันไม่ค่อยคือมันหนักแต่ว่ามันมีความแบบยังไม่ชิน
อืม
จังหวะเข้าโค้งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ชินแต่พอตอนนี้ขับมาสักประมาณ30นาทีรู้สึกว่าโอเคมากๆเลยจำได้ไหมคันไหนที่เราบอกว่าเราชอบพวงมาลัยมากที่สุด
เบนซ์
อันเนี้ย feeling คล้ายๆกันคือเป็นพวงมาลัยที่หนักแต่ขับสบายคันนี้จากที่เราหาที่หน้าจอเนาะเขาไม่ได้มีให้ปรับความหน่วงพวงมาลัยว่าจะเอาพวงมาลัยเบาพวงมาลัยหนักแต่คือที่เขาตั้งมาให้อะสำหรับปังปังว่าโอเคแล้วส่วน
ใช่
One Pedal อันนี้ที่ลองใช้อยู่ตอนนี้ปังเปิด One Pedal อยู่นะรู้สึกว่าเขาหน่วงได้ดีแต่ว่าไม่กระชากถ้าเทียบกับ Ether Ether จะมีความแบบยกเท้าปุ๊บกระชากเลยถูกปะแต่อันเนี้ยมันมีความหน่วงแต่สมมติอ่ะเดี๋ยวพี่ลองยก
อ่า
อันเนี้ยพี่ยกเห็นไหมทุกคนรู้สึกไหมว่ามันไม่อ้วก
เออ หน่วงแบบมีมารยาท
ใช่ มันจะมีความแบบเว้นจังหวะให้เรานิดนึงแล้วก็หน่วงลงซึ่งความเร็วก็ลดลงแบบเยอะเยอะเหมือน
อืม อืม
One Pedal ที่จะหยุดนิ่งเลยแต่ว่าแค่แบบไม่กระชากอะ
ขอพูดอีกนิดนึงคือกล้องคันนี้ชัดมากทุกคนจะกล้องหน้ากล้องหลังอะคือแบบพี่ปังน่าจะชอบ คันนี้เชื่อม Apple CarPlay ได้นะคะ ไม่ต้องเสียบสายด้วย
ใช่ ตอนนี้เราก็ดู map จาก Google Map อยู่นะคะ โดยที่เปิดขึ้นจอได้เลย แล้วจอใหญ่มากจริงๆ
ใหญ่ตะโกนมาก ใหญ่กว่า iPad อะ
iPad mini 3 เครื่องต่อกันอะ แล้วคันนี้คือได้ลำโพงของ
Bang and Olufsen
Yeah <laughs> แน่นอนอยู่แล้ว Bang Olufsen คือเสียงดีมาก แต่เราลองให้ฟังกันสักนิดนึง
ได้ เราให้ฟังนิดเดียวพอนะคะ ใครอยากฟังก็ไปเช่า EVme ได้ อ่ะทุกคนมาฟังเสียงของคันนี้กันดีกว่า
ว้าว
พอค่ะ
โอเคเลย แล้วไอ้ที่ดีคือเราสามารถหมุนเปิดตรงเนี้ย เปิดเสียงปิดเสียงด้วยการหมุนได้เป็นแมนนวล
อันนี้ง่าย ถ้าใครขับรถคนเดียวอย่างเงี้ย ก็แค่คำหาแล้วก็หมุน
ใช่ ก็คือใช้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องมากดที่หน้าจอมาหาไม่ต้องละสายตาคำเอาได้ ส่วนเรื่องการเก็บเสียงอันนี้ถือว่าทำได้ดีนะ ตอนนี้เราวิ่งอยู่ประมาณ 70 ก็โอเคเลย เสียงลมไม่ได้เข้ามาเยอะมาก เดี๋ยวเราลองเพิ่มความเร็วกันนิดนึงว่าถ้าเราวิ่งเร็วๆเนี่ยเสียงลมจะเข้ามาเยอะหรือเปล่า เอ้ย เสียงลมไม่ได้เข้าเยอะเสียงที่ได้ยินคือ
แต่ว่าเสีย งจำลอง
ใช่ เสียงจำลองที่นสชอบแบบวื้อสนุกนะ
ธรรมดา
สนุก
อ่ะเดี๋ยวถ้าถึงนวนานะคะ เราจะพาดูภายนอกภายในแล้วเดี๋ยวเอาน้ำแข็งใส่หน้ารถให้ดูด้วย
ได้ feel camping กินน้ำเย็นๆ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่นวนาสระบุรีกันแล้วนะคะ อัปเดตแบตนิดนึง เมื่อกี้ตอนที่เรามาถึงเนี่ยแบตเหลือวิ่งได้อีก 325 กิโลเมตร ถือว่าคาดเคลื่อนน้อยมากๆ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันหน่อยมาดูที่ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบ LED ยาวแบบนี้เลยนี่แล้วก็กล้องหน้านะคะ จะอยู่ตรงนี้บนโลโก้ตรงนี้เลยตรงนี้นะ ดีไซน์ข้างหน้านะคะ จะไม่มีกระจังหน้าเลย เพราะว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าไม่ต้องระบายอากาศ
ทีนี้ความพิเศษของคันนี้ก็เลยคือข้างหน้าเขาสามารถใส่น้ำแข็งได้ แล้วก็มีรูระบายน้ำออกด้วย
ใช่เหมาะสำหรับสายปาร์ตี้เนาะเจ้
ใช่ เวลาจะเปิดก็คือต้องมาเปิดข้างในนะคะ อันนี้จะอยู่ฝั่งคนนั่ง แล้วก็ งัดขึ้นมา จึ๊กจึ๊ก
ฝากระโปรงน่าจะแอบหนักนิดนึงนะคะทุกคน นี่ด้านในจะกว้าง
แล้วก็ตรงนี้มีช่องใส่น้ำปั่นน้ำฝนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่น้ำแข็งได้เดี๋ยวเราลองเอาน้ำแข็งมาใส่จริงเลยดีกว่าเดี๋ยวเราเทจริงเลยนะคะทุกคน อันนี้น้ำแข็งเราก็ซื้อกันที่นวนาเลย นี่ที่มันใส่น้ำแข็งได้นะคะ เพราะว่าวัสดุเขาจะมีความแบบเนี้ยเหมือนเป็นพลาสติกนิดนึง แล้วก็รูระบายน้ำแข็งจะอยู่ตรงกลางนี่เดี๋ยวเราแหวกให้ดู นี่นะคะ รูน้ำแข็งจะอยู่ตรงนี้ น้ำมันก็จะไหลออกข้างล่างเลย โดยที่เราไม่ต้องมาเทน้ำออกตอนหลัง เดี๋ยวเราแช่น้ำเอาไว้กินกันค่ะ หรือถ้าใครมีแก้วของตัวเองเนี่ยอยากจะเอามาวางตรงนี้เอาไว้แบบเป็นสมมติเราใส่น้ำแข็งล้นๆเลยแล้วเราวางแก้วตรงนี้ก็ได้เหมือนกันก็แบบเชียร์จ้า อ่ะไปดูที่ด้านข้างต่อกัน
มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะล้อคันนี้จะมีขนาด 19 นิ้ว แล้วก็มีคาลิปเปอร์เบรกสีแดงแบบนี้เลยสวยมาก
ใช่ เวลาขับก็คืออย่างเท่เลย ที่ชาร์จนะคะจะอยู่ที่ด้านซ้ายหน้าความจุแบตอยู่ที่ 88 กิโลวัตต์อาวชาร์จ AC เนี่ยรองรับกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ ส่วน DC อยู่ที่ 216 กิโลวัตต์ดีไซน์ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเขียนว่า Mach EX อยู่ตรงนู้นด้วย แล้วก็จุดเด่นของคันนี้เลยคือประตูมันจะแบบหาที่เปิดยากนิดนึง แต่ว่ามันเก๋นะ อย่างประตูหลังเนี่ยก็คือกดปุ๊บแล้วมันก็จะเด้งออกมาให้ แล้วก็ปิดไปได้เลย
สีคันนี้สวยมาก
มาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ คันนี้คือท้ายรถสวยมาก แล้วก็ดีไซน์ไฟแบบสไตล์ Mustang สุดๆ แล้วก็มีเขียนตรงนี้นิดนึงว่า AWD ก็คือ All Wheel Drive ขับเคลื่อน 4 ล้อเลย ตรงนี้จะมีโลโก้มาแล้วก็กล้องอ่ะอยู่บนโลโก้เหมือนกัน อันนี้คือกล้องอยู่สูงนะ เวลาเราไปลุยน้ำหรือว่าเกิดแบบลุยฝนตกมาแล้วจะถอยก็คือกล้องยังไม่เลอะค่ะ เพราะว่ากล้องอยู่สูงมาก
ใช่ แล้วมันก็มีตรงเนี้ยมากั้นน้ำด้วยเนาะ เวลาหยดมันอาจจะแบบไม่ได้บังกล้องขนาดนั้น
ใช่ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้ เวลาจะเปิดนะคะ ใช้ kick sensor ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นเปิดไฟฟ้าก็ได้ แล้วคันนี้คือเปิดเร็วด้วยนะ ดูดิ
ด้านหลังกว้างเลย
ใช่ ถ้าใครอยากดูเรานอนในรถนะคะ เราเคยทำรีวิวไว้แล้ว ไปดูที่คลิปนู้นได้ ดูที่ด้านล่างกันนิดนึง อันนี้สามารถเปิดใส่ได้อีก อันนี้เป็นแบบอุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะไม่ลึกมากเป็นอุปกรณ์ คือถ้าใครเช่ากับ EVme เนี่ยก็สามารถแบบเขาเอาอุปกรณ์ชาร์จอะไรพวกนี้มาให้เลย สามารถชาร์จที่บ้านได้หรือว่าไปเที่ยวเนี่ยก็แวะชาร์จพวกโรงแรมอะไรเงี้ยขอเขาชาร์จได้
ใช่ เวลาปิดก็ง่ายมาก แค่กดตรงนี้ปึ๊บ
ใช่ หรือจริงๆใช้ kick sensor ปิดก็ได้นะ เรียบร้อย ไฟสวยมากจริงๆ แล้วจุดเด่นของคันนี้เลยก็คือ
นี่ประตูกดรหัสค่ะทุกคน
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยเรายังไม่เคยเห็นจากคันอื่นที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายในไทยก็จะมี Mustang เนี่ยแหละ แต่ว่า Mustang เขาเป็นเอกลักษณ์ของเขามานานแล้ว ถ้าเราตั้งรหัสไว้แล้วก็คือสามารถกดตรงนี้ได้เลย มันก็จะเหมือนแบบล็อก2ขั้น ปลดล็อกปุ๊บแล้วก็มากดรหัส แต่อันเนี้ยคือทาง EVme อ่ะเขาก็จะไม่ได้ตั้งรหัสมาสำหรับคนที่จะเช่าก็สามารถแค่ปลดล็อกปกติได้เลย
ใช่นี่แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นรีโมทของเขาไอ้ว่ามันแอบแบบธรรมดา
ธรรมดา
<laughs> ธรรมดาไปนิดนึงมันมีความแบบ Ford เฉยๆเลยทุกคน มันไม่มีเขียน Mustang อะไรทั้งนั้น
ใช่ แต่สุดท้ายแล้วเราใช้รถค่ะ เราไม่ได้ใช้รีโมท เวลาจะเปิดก็กดเหมือนกับข้างหลังเลยปึ๊ก แล้วก็เด้งออกมาอย่างนี้ก็สามารถเปิดรถได้เลย
พาไปดูข้างในกัน
มาดูที่ภายในกันนะคะ คอนโซลหน้าเขาก็จะมีความสูงนิดนึง รับกับกระโปรงหน้าเลย เวลานั่งคือรู้สึกว่าแบบรถคันใหญ่มาก แต่ว่าสิ่งที่เราชอบเลยคือดีไซน์ลำโพง คันนี้เป็นลำโพง Bang & Olufsen แล้วก็ดีไซน์เขาแบบเหมือนลำโพงที่ขายเป็นตัวลำโพงจริงๆเลยสวยมาก มีความแบบวัสดุผ้าๆนิดนึง หน้าจอตรงกลางอันนี้คือใหญ่แบบตะโกนเลย 15.5 นิ้ว แล้วก็สามารถเชื่อม CarPlay แบบที่ไม่ต้องเสียบสายได้ด้วย อันนี้เราก็เชื่อม map อยู่ แล้วก็หน้าจอฝั่งคนขับ อันนี้จะเล็กนิดนึง 10 นิ้ว แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันดูแล้วมันแบบพอดีกับสายตา ไม่ต้องกวาดสายตามองเข้าไปปุ๊บก็เห็นเลขอะไรต่างๆชัดเจนเลยว่าแบตเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้วิ่งที่ความเร็วเท่าไหร่อ่ะส่วนที่พวงมาลัยอันนี้ก็จะเป็นแบบปกติเลย ฝั่งซ้ายควบคุมการขับขี่พวก Adaptive Cruise Control ต่างๆ แล้วก็ฝั่งขวาควบคุมมีเดีย ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นที่ปัดน้ำฝน ซึ่งคันนี้เสียงไฟเลี้ยวเบามาก แล้วก็ตรงกลางตรงนี้มี Wireless Charge มาให้1ที่นะคะ สามารถชาร์จได้ ด้านข้างมีที่วางของ แล้วก็มีที่เสียบ USB Type A 1 Type C 1 ถือว่าให้มาครบมากๆ มีช่องวางแก้ว 2 ใบ เกียร์เป็นแบบเกียร์หมุน มี P R N D ก็คือเป็นหมุนหมดเลยทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีเกียร์ L มาให้ด้วย ไม่เคยเห็นรถยนต์ไฟฟ้าคันไหนให้เกียร์ L มาสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องใส่ของนะคะ เปิดขึ้นมาจะแบบ เอ้ยเอ้ยเอาวางของเฉยๆหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ นี่เขามีช่องข้างล่างอยู่ สามารถใส่ของได้ประมาณหนึ่งเลย แล้วก็มีช่องจุดบุหรี่ด้วย 12 โวลต์นะคะ ถ้าจะวางมือก็เอาลงมาอย่างนี้ ส่วนเบาะคันนี้เขาดีไซน์มาเป็นแบบว่าด้ายแดงตัดกับสีดำถือว่านั่งสบายอยู่นะ เบาะมันมีความแน่นแล้วก็นั่งสบาย แล้วเบาะเนี่ยข้างหน้าจะปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับเลย แล้วก็ปรับได้แบบเยอะมาก คือสูงก็คือสูงมากจริงๆ เตี้ยก็คือเตี้ยเลย ปรับเอนก็ได้เยอะมากเหมือนกัน แล้วก็ข้างบนตรงนี้ก็จะมีกระจกมาให้นะคะ กระจกถือว่าบานใหญ่เลย มีไฟมาให้ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับเลยฝั่งคนนั่งก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันเลยนี่แล้วก็หลังคานะคะ คันนี้เป็นหลังคา panoramic glass roof ยาวไปข้างหลังเลย แต่ว่า EVme เขาติดฟิล์มมาให้แล้วทุกคนไม่ร้อน เวลาจะเปิดประตูจากข้างในนะคะ ตอนแรกอาจจะงงว่า เฮ้ย ที่เปิดอยู่ตรงไหนนี่มันเป็นแบบนี้ ปึ๊ก งัด แล้วก็ดันออกไปได้เลยเดี๋ยวให้อายพาไปดูข้างหลังต่อกัน
ไอมาลองนั่งข้างหลังแล้วนะคะทุกคนเบาะตรงเนี้ยเขาจะมีความแบบเป็นหลุมลงมานิดนึงแล้วมันนั่งสบายอะ่ะแล้วก็ตรงฐานรองก้นตรงเนี้ยนะคะเขาจะมีความกว้างอยู่กำลังดีเลย legroom เหลือเยอะ headroom เหลือเยอะนะคะไอสูง 164 ก็ยังแบบเหลือๆเลย ตรงนี้มีที่โหนให้ผู้ใหญ่ด้วยนะทุกคนเวลาแบบโอ๊ยเวียนหัวจังก็โหนตรงนี้ได้อ่ะแล้วก็มาดูด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงกลางตรงนี้จะมีแอร์ให้2อันเลย แล้วก็สามารถปิดลมได้เปิดลมได้มี USB Type A 1 Type C 1 นะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่ปึ๊บ มีที่วางแก้วให้2ใบ นั่งแบบนี้สบายเลยฟินๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีที่ปรับหัวให้ด้วยลองหัว ตรงนี้มี3ที่นั่งเลยเบาะเขาแน่นๆดีนะไอชอบมากนั่งแบบมันไม่ย้วยอ่ะนั่งสบายดีค่ะ
และสำหรับใครที่มีรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้ว หรือกำลังจะเช่ากับ EVme นะคะ ปังแนะนำให้สมัครสมาชิกปีละ 599 บาท แล้วก็ได้สิทธิประโยชน์แบบคุ้มมากอะอย่างแรกเลยก็คือเราสามารถชาร์จกับ Elexa ได้ส่วนลดครั้งละ 100 บาททั้งหมด 3 ครั้งแล้วก็ถ้าไปเดินสยามจอดรถที่พารากอนสามารถชาร์จกับ On AION ได้ฟรี 2 ชั่วโมงเลย
อ๋อเลิศนะ
ใช่ ซึ่งพารากอนจอดฟรี 2 ชั่วโมงอยู่แล้ว เราก็ได้ชาร์จไปด้วย มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงตลอดทั้งปีที่เราเป็นสมาชิกเลย แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยคือสามารถเช่ารถกับ EVme ลด 5% แต่อันนี้คือเฉพาะแบบ 3 วันกับ 7 วันนะแต่ว่า
อ๋อแบบระยะสั้น
ใช่ได้ถึง 12 ครั้งเลย ส่วนวิธีสมัครนั้นก็ไม่ยากเลยค่ะ ทำยังไงคะ
วิธีสมัครนะคะก็คืออย่างแรกนะคะก็ดาวน์โหลดแอป EVme เลยผ่านทาง App Store หรือว่า Google Play ก็ได้ แล้วก็ลงทะเบียนตามขั้นตอนที่เขาบอกเลย พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บนะคะ ก็กดสมัครแพ็กเกจแล้วก็กดไปที่ปุ่มแบนเนอร์หน้า home แอป EVme นะคะ แล้วก็เข้าสู่ EVme Club เลย สมัครหน้าแพ็กเกจที่เขียนว่า 199 บาทต่อปี แล้วก็กดรับสิทธิ์บริการต่างๆ ภายในฟังก์ชัน EVme Club ได้เลย
ส่วนตัวปังว่าสะดวกมากเลยนะกับการเช่ารถกับ EVme คือถ้าใครมีรถอยู่แล้วแล้วเบื่อรถตัวเองรถยนต์ไฟฟ้าหรือมีรถยนต์สันดาปก็ได้แล้วอยากจะลองขับคันไหนใหม่ๆอ่ะ EVme เขามีทุกเลเวลเลยตั้งแต่แบบหลักแสนไปจนถึงรถหลักล้านรถหลักหลายล้านก็มีถ้าเราอยากขับรถแบบซุปเปอร์คาร์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเช่ากับ EVme ได้ Porsche Taycan อะไรอย่างงี้ทาง EVme ก็มีเหมือนกัน
มีครบจบในแอปเดียว
ใช่แล้วยังไม่พอคือมีบริการ service แบบว่าถ้ารถเราเสียอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขามีบริการเลยแล้วก็หาจุดชาร์จจากในแอปได้ด้วยอันเนี้ยสะดวกมากทุกคนโหลดแอป EVme แล้วก็ลองเลื่อนดูนะคะว่ามีรุ่นไหนอยากขับกัน
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วย แล้วก็อย่าลืมลองเข้าแอป EVme ดูนะคะเผื่อจะเจอรถที่ใช่สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปเช่ารถขับกัน